คณะเกษตรศาสตร์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มหาวิทยาลัยนเรศวร จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2536 โดยมุ่งเน้นจะเพิ่มคุณภาพประชากรทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ให้เหมาะสมกับความต้องการทางด้านสังคมและท้องถิ่น ซึ่งต้องการบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถทางด้านวิทยาศาสตร์และการเกษตรในการพัฒนาประเทศและท้องถิ่นมาก ยุทธศาสตร์การพัฒนาการเรียนการสอนระดับปริญญาตรี โดยมียุทธการส่งเสริมการจัดการเรียนการสอนโดยเน้นภาคปฏิบัติการและการออกภาคสนาม ส่งเสริมการเรียนรู้ด้วยตนเองของนิสิต การเพิ่มความสามารถการแข่งขันในตลาดแรงงาน โดยส่งเสริมทักษะทางภาษาอังกฤษ การแก้ไขปัญหา และการเป็นผู้ประกอบการ ตราคณะ รูปช้างศึกอยู่ในโล่กลมโบราณ ตอนล่างรูปช้างศึกมีอักษรชื่อมหาวิทยาลัยนเรศวรอยู่ภายในป้ายชายธง หมายถึง วีรกรรม ความกล้าหาญ และพลานุภาพแห่งองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช คณะเกษตรศาสตร์เป็นส่วนหนึ่งของมหาวิทยาลัยนเรศวร อันเป็นพระนามพระราชทาน เพื่อเทิดพระเกียรติของพระองค์ และน้อมนำมาเป็นแนวทางในการพัฒนาคณะให้ก้าวหน้าอย่างต่อเนื่อง ชื่อคณะเกษตรศาสตร์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เป็นแนวโค้งอยู่ด้านบนและล่างของรูปช้างศึกอยู่ในโล่กลมโบราณ หมายถึง ความมุ่งมั่นพัฒนาคณะเกษตรศาสตร์ด้วยการบูรณาการภูมิปัญญาไทยและการประยุกต์เทคโนโลยีทางเกษตร อุตสาหกรรมเกษตร และสิ่งแวดล้อม ไปสู่ความเป็นเลิศในระดับสากล สีเขียวใบสักของตราสัญลักษณ์หมายถึง ความเขียวขจีมั่งคั่งและอุดมสมบูรณ์ เพิ่มพูนความมั่นคงยืนยงดุจดั่งไม้สักทองอันล้ำค่า ถือเป็นเป้าหมายหลักของการพัฒนาเพื่อความยั่งยืน บุคลากร คณะผู้บริหารคณะเกษตรศาสตร์ ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ชนินทร์ อัมพรสถิต คณบดีคณะเกษตรศาสตร์ ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ผู้ช่วยศาสตราจารย์จตุพร รักงาน รองคณบดีฝ่ายบริหาร ดร.จรูญ สาริน รองคณบดีฝ่ายวิชาการ ดร.จรัสดาว คงเมือง รองคณบดีฝ่ายกิจการนิสิต รองศาสตราจารย์ ดร.สุดารัตน์ เจียมยั่งยืน รองคณบดีฝ่ายบัณฑิตศึกษา รองศาสตราจารย์ ดร.วันดี ทาตระกูล ผู้ช่วยคณบดี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.วิภา หอมหวล หัวหน้าภาควิชาวิทยาศาสตร์การเกษตร ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.วรสิทธิ์ โทจำปา หัวหน้าภาควิชาอุตสาหกรรมการเกษตร ดร.ชาญยุทธ กฤษสุนันท์กุล หัวหน้าภาควิชาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม คุณอ้อย ประยูรคำ รักษาการหัวหน้าสำนักงานเลขานุการคณะ คณะเกษตรศาสตร์ ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มีบทบาทในการปฏิบัติตามภารกิจหลักสำคัญ 4 ด้าน คือ ด้านการผลิตบัณฑิต ด้านการวิจัย ด้านการบริการวิชาการแก่สังคม และด้านการทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม ด้านการทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม คณะเกษตรศาสตร์ได้ดำเนินการเพื่ออนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมไทยให้ดำรงอยู่ตลอดไป ด้วยการส่งเสริมให้มีการจัดกิจกรรม และโครงการที่เกี่ยวข้องกับศิลปะและวัฒนธรรมทั้งองค์กรนิสิตและบุคลากรของคณะ นอกจากนี้ยังสนับสนุนด้านการศึกษาวิจัยการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมไทยท้องถิ่น และภูมิปัญญาไทยในด้านการเกษตร อุตสาหกรรมเกษตร และทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมให้ดำรงอยู่ตลอดไป